ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์ประทับอยู่ที่ใต้ร่มไม้มุจลิน ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในตำบลอุรุเวลา ขณะนั้นพระองค์ทรงนั่งสงบเสวยวิมุตติสุขตลอด7 วัน โดยมิได้เคลื่อนจากบัลลังก์นั้นเลย ในช่วงนั้นเองมีเมฆใหญ่ตั้งเขาขึ้นอย่างไม่มีฤดูกาล ฝนตกพรำต่อเนื่องตลอด7 วัน ลมหนาวพัดแรง และบรรยากาศโดยรอบเปียกชื้นไปหมดพญามุจลินทนาคราช ซึ่งเป็นนาคผู้มีฤทธิ์และอาศัยอยู่ในสระใกล้ที่นั้น เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น แล้วเกิดความกรุณาในพระพุทธองค์จึงเลื้อยออกจากที่อยู่ของตน มาวงรอบพระกายของพระผู้มีพระภาคด้วยขนด7 รอบ แล้วแผ่พังพานใหญ่คลุมไว้เหนือพระเศียรเพื่อป้องกันลมฝนและความหนาวพญานาคตั้งใจว่า ขอความหนาวอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเลย ขอความร้อน ความลำบากจากลมแดดเหลือบยุง และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย อย่าได้มากล้ำกรายพระองค์เลย นาคราชจึงเฝ้าอยู่เช่นนั้นตลอด7 วัน ด้วยใจเคารพและปิติอันยิ่ง ครั้นพอล่วงสัปดาห์นั้นไป เมฆฝนก็สลายอากาศแจ่มใส พระพุทธองค์เสด็จออกจากสมาธิ พระยามุจลินจึงคลายขนดหางออกจากพระวรกาย แล้วแปลงเพศเป็นชายหนุ่มงดงาม ยืนประนมมือถวายบังคมอยู่ต่อหน้าพระผู้มีพระภาค ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบความตั้งใจและความศรัทธาของพญานาคราช จึงเปล่งอุทานด้วยพระสุรเสียงอันอ่อนโยนว่า วิเวกเป็นสุขของผู้มีธรรมะ ยินดีอยู่ในความสงัด ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย คือสุขในโลกนี้ การหลุดพ้นจากกามทั้งปวง คือสุขในโลกนี้ และการดับอัสมิมานะ ความถือตัวว่าเรานั้นนั่นแลคือสุขอย่างยิ่ง